สวัสดีครับ ผมปลื้ม และคุณกำลังชม Meplus Channel ปัญหาหนึ่งของคนทำงาน DIY นะครับก็คือการตัดไม้แผ่นใหญ่ให้ตรง โดยเฉพาะเมื่อเราต้องการจะตัดไม้อัดตามความยาวนะครับหรือว่าเต็มความยาวของไม้อัดเลยก็คือ 8 ฟุต การตัดไม้ความยาว 8 ฟุตให้ตรงเนี่ยนะครับเป็นเรื่องยากถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ช่วยนะครับโดยปกติในวัสดุอื่นๆเช่นการทำงานกับกระดาษอะไรเงี้ยนะครับถ้าเราต้องการตัดกระดาษให้ตรงเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือคัตเตอร์และก็ไม้บรรทัดใช่ไหมครับแต่ในกรณีของการตัดไม้แผ่นใหญ่นะครับเราไม่สามารถใช้คัตเตอร์กับไม้บรรทัดตัดไม้ได้สิ่งที่เราใช้ในการตัดไม้แน่นอนครับว่าต้องเป็นเครื่องมือที่เรียกว่าเลื่อยนั่นเองเลื่อยที่เรานิยมใช้ในการตัดไม้ยาวๆนะครับก็คือเลื่อยวงเดือนนะครับโดยปกติแล้วนะครับเลื่อยวงเดือนเนี่ยจะแถมมากับไกด์นะครับในการช่วยตัดให้ตรง แต่ว่าข้อจำกัดของไกด์เนี่ยนะครับก็คือมันสามารถตัดไม้ได้กว้างประมาณ10กว่าเซนเท่านั้นเองถ้าเราต้องการจะตัดไม้ที่กว้างกว่านั้นนะครับเราไม่สามารถใช้ไกด์ที่มากับเลื่อยวงเดือนได้นะครับ ที่ผ่านๆมาในรายการนะครับเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นผมใช้อุปกรณ์ชนิดหนึ่งแทนไม้บรรทัดในการเลื่อยนะครับก็คืออลูมิเนียมนะครับที่เขาใช้ฉาบปูนนะครับเพื่อนๆสามารถเปิดไปดูได้นะครับในตอนที่4 Studio นะครับผมได้พูดคร่าวๆเกี่ยวกับการใช้เจ้าอลูมิเนียมในการตัดเส้นตรงนะครับหลักการใช้ง่ายๆก็คือเราจะ clamp อลูมิเนียมเนี่ยติดกับชิ้นงานไว้นะครับแล้วก็เอาเลื่อยชนอลูมิเนียมแล้วก็เลื่อยนะครับเราอาจจะเคยเห็นช่างเฟอร์นิเจอร์นะครับใช้ไม้วีว่าบอร์ดหรือไม้ที่เป็นเศษไม้ยาวๆนะครับแทนเจ้าสิ่งนี้ก็ได้แต่ที่ผมใช้อลูมิเนียมตัวนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งกว่านะครับมันมีการให้ตัวน้อยกว่าไม้นะครับซึ่งความยาวของอลูมิเนียมฉาบปูนที่มีขายนะครับก็จะมีหลายขนาดนะครับอันนี้เมตรหนึ่งแล้วก็มีเมตร50นะครับอันที่ยาวสุดของผมเนี่ยคือ2เมตรนะครับซึ่งพอมันเป็นยาว2เมตรแล้วเนี่ยมันเริ่มมีการให้ตัวนิดนึงแล้วนะครับมันตัดไม้ได้ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่มันจะมีการแอ่นตรงกลางต้องมีการจับเพิ่มนะครับตรงกลางถึงกระนั้นก็เถอะนะครับการตัดไม้ยาว2เมตร40เนี่ยเราไม่สามารถใช้ไม้บรรทัด2เมตรได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะมาลงมือทำไกด์หรือว่ารางสำหรับเลื่อยนะครับที่สามารถตัดไม้ความยาว2เมตร40ได้ จะทำยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เอาละครับเนื่องจากไม้อัดที่เราใช้นะครับจะเป็นไม้อัดที่มีความหนาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะเราควรจะเตรียมพื้นที่ทำงานไว้ให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับก่อนที่จะยกไม้อัดลงเพราะว่าจะได้ยกครั้งเดียวครับ ในการเตรียมพื้นที่สำหรับวางไม้อัดนะครับเราจะนำเศษไม้มาเรียงกันบนพื้นนะครับเพื่อยกไม้อัดให้อยู่สูงจากพื้นเล็กน้อยครับ เวลาที่เราขนของที่มีขนาดใหญ่หรือมีน้ำหนักมากๆเช่นไม้อัดเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้ใส่รองเท้า safety เอาไว้นะครับเพราะว่าในกรณีที่ไม้ตกใส่เท้าเนี่ยจะได้ไม่เป็นอะไรมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือเข็มขัดดามหลังครับเพื่อป้องกันหลังเรานะครับไม่ให้บาดเจ็บจากการยกของหนักครับ โดยปกตินะครับขอบของไม้อัดเนี่ยมันจะตรงมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเพื่อความมั่นใจนะครับเราจะเช็คอีกทีนะครับด้วยระดับ ยาวๆแบบนี้นะครับเพื่อดูว่ามันตรงจริงหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ขอบเนี่ยนะครับเป็นไกด์ในการตัดในอนาคตนะครับขอบนี้ต้องตรงจริงๆใช้ได้นะครับ เราต้องการแถบที่เป็นไกด์นะครับกว้าง10เซนเพราะฉะนั้นเราจะวัดตรงเริ่มต้นนะครับ10เซน แบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาตั้งไกด์สำหรับเลื่อยวงเดือนนะครับให้ตัดตรงนี้พอดี การเซตใบเลื่อยนะครับเราจะเซตใบเลื่อยให้ทะลุไม้อัดลงมานิดเดียวนะครับเพราะว่าใบเลื่อยนะครับจะได้ไม่โดนพื้นนะครับ แล้วก็ส่วนที่เลยลงมาเนี่ยเรามีไม้เศษไม้รองเอาไว้นะครับใบเลื่อยเนี่ยจะกินเศษไม้แต่ไม่โดนพื้นนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับเส้นอยู่นี้นะครับ ขั้นต่อไปนะครับเราจะมาขีดเส้นสำหรับเจาะรูนะครับประมาณ2เซนจากขอบไม่สิเอาสัก เซนครึ่งแล้วกัน นะครับเซนครึ่งจากขอบนะครับ ทั้ง2ด้านเลยนะครับ เส้นตัดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เป็นจุดที่เจาะรูนะครับสำหรับสกรูในการยึดแผ่นไม้2แผ่นติดกันนะครับ เราจะขีดเส้นแบบนี้นะครับห่างจากขอบ1เซนครึ่งนะครับยาวตลอดแผ่นไม้นะครับ แล้วก็ขีดเส้นตัดทุกๆ20เซน และขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการเจาะรูตามจุดตัดของเส้นที่เราขีดเอาไว้นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราเจาะรูนะครับทุก20เซนทั้งแผ่นแล้วเนี่ยเราจะมายึดแผ่นไกด์ที่เราตัด10เซนเนี่ยนะครับเข้ากับไม้อัดแผ่นใหญ่นะครับโดยที่เราจะเอาด้านขอบจากโรงงานเนี่ยนะครับซึ่งเป็นสีแดงเนี่ยเอาไว้ฝั่งนี้นะครับ ขอบจากโรงงานเนี่ยจะเว้นห่างจากขอบนี้นะครับเป็นระยะทางนะครับมากกว่าขอบของโครงเลื่อยนะครับถึงใบเลื่อยเล็กน้อยนะครับให้เหลือพื้นที่ฝั่งนี้เล็กน้อยนะครับ เลื่อยของผมเนี่ยนะครับเว้นสักประมาณ11เซนนะครับก็จะยังเหลือที่ฝั่งนี้เล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะยึด แผ่นนี้เข้ากับไม้แผ่นใหญ่ก่อนนะครับ เมื่อเรายึดไกด์เข้ากับแผ่นไม้อัดแผ่นใหญ่นะครับเราจะใช้ไกด์เนี่ยเป็นตัวนำตัดนะครับ เราจะตัดอย่างนี้เลยนะครับตัดกับไกด์ใหม่เลยนะครับ ขั้นสุดท้ายนะครับเมื่อกี้เราตัดฝั่งนี้ไปแล้วนะครับเราจะมาตัดก็คือเราตัดไกด์ทั้งชุดเนี่ยออกมาจากไม้แผ่นใหญ่นะครับโดยการเอาเลื่อยนะครับชนไกด์ฝั่งด้านนี้นะครับแล้วก็ตัดเลย วิธีใช้นะครับง่ายมากก็คือ เราอยากได้ไม้แผ่นกว้างเท่าไหร่นะครับเราก็วัดหัวท้าย นะครับ แบบนี้ เราก็ใช้ขอบของไกด์เนี่ย วางให้ตรงเส้นที่เรา ขีดไว้นะครับ แล้วก็แคลมป์ด้านนี้ไว้ ข้อดีของการทำไกด์แบบนี้นะครับก็คือเราสามารถวางไกด์ลงบนเส้นที่จะตัดได้เลย โดยไม่ต้องคำนวณระยะทางระหว่างใบเลื่อยกับขอบของโครงเลื่อยก่อนนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ยเราต้องคำนวณทุกครั้งก่อนตัดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับกับไกด์แบบนี้แต่ว่าปัญหาของไกด์แบบนี้นะครับก็คือมันมีน้ำหนักมากนะครับแล้วก็มันเก็บยากนะครับเนื่องจากมันมีความยาว2.40 เมตรมันไม่สามารถพับเก็บได้หรืออะไรได้นะครับจริงๆแล้วในท้องตลาดเนี่ยมันมีไกด์สำหรับเลื่อยหรือว่ารางสำหรับเลื่อยอยู่แล้วนะครับที่เขาเรียกว่า Track Saw นะครับมันจะขายมาพร้อมเลื่อยที่สามารถวางบนรางอลูมิเนียมได้นะครับแต่ว่าในกรณีของงาน DIY บางทีเราอาจจะไม่ได้ใช้เยอะแบบที่ต้องซื้อเลื่อยเฉพาะของมันนะครับเพราะฉะนั้นในทางเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็ราคาถูกกว่าแต่จะมีข้อเสียอย่างที่บอกก็คือน้ำหนักเยอะแล้วหาที่เก็บยากนะครับจริงๆนอกจากการใช้รางเลื่อยเนี่ยยังมีอีกวิธีหนึ่งในการตัดไม้แผ่นใหญ่นะครับซึ่งก็คือการใช้โต๊ะเลื่อยนั่นเองแต่ว่าการใช้โต๊ะเลื่อยเนี่ยนะครับถ้าเราทำงานคนเดียวและเราใช้ไม้แผ่นที่หนักมากๆเนี่ยเราจะถือส่งเข้าเลื่อยไม่ไหวนะครับแล้วก็การใช้โต๊ะเลื่อยในการตัดไม้แผ่นใหญ่ๆเนี่ยเราจำเป็นต้องมีพื้นที่ในการทำงานเยอะมากเพราะว่าเราต้องเคลื่อนไม้ทั้งแผ่นผ่านโต๊ะเลื่อยนะครับวิธีการใช้รางเลื่อยเนี่ยจะเป็นวิธีการที่ประหยัดพื้นที่นะครับแล้วก็สามารถทำงานคนเดียวได้ง่ายและปลอดภัยมากกว่าครับ สำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียในการนำไปใช้งานนะครับเช่นเคยนะครับถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์นะครับและอย่าลืมนะครับไปพูดคุยกับเราใน Facebook Page ได้นะครับที่ www.facebook.com/meplushobby ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการ DIY ดีๆที่นี่ Meplus Channel ครับสวัสดีครับ ว้า